ไม่มีสถาบันการเงินไหนขายเงินสดลดราคาเหมือนบริษัทประกันนะครับทุกท่านครับเนาะโดยปกติแล้วทุกท่านครับออมเงินใช่ไหมออมเงิน 100,000นะครับต้องจ่ายเงินออมเท่าไหร่นะทุกท่านก็100,000เนาะแต่วันนี้ครับทุกท่านครับบริษัทประกันนะวันนี้อยากจะได้เงิน 100,000นะครับทุกท่านครับเนาะจ่ายเงินแค่วันละไม่กี่บาทเท่านั้นนะไม่กี่บาทเนี่ยบางที10 บาท 20 บาทนะทุกท่านครับถ้า 30 บาท 40 บาทเนี่ยได้ล้านหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าประกันชีวิตประกันชีวิตคือเงินสดลดราคาวันนี้อยากได้เงิน1ล้านทุกท่านครับผมเนาะจ่ายให้บริษัทประกันวันละ30ถึง50 บาทเท่านั้นนะเดือนหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ครับทุกท่านนะเดือนหนึ่งประมาณ900 1,000นะปีหนึ่งก็ประมาณ10,000นะ10,000เสียชีวิตในระหว่างนี้นะครับทุกท่านครับได้เงิน1ล้านนะส่งไปส่งไปส่งไปอายุ 90 ไม่เป็นอะไรเลยทุกท่านให้เงินคืนมาด้วยทุกท่านนะดีไหมครับแบบนี้นะมีบริษัทไหนหรือว่าสถาบันการเงินไหนที่เหมือนประกันชีวิตไหมครับ ไม่มีนะเพราะฉะนั้นทุกท่านครับผมนะบริษัทประกันชีวิตหรือตัวประกันชีวิตเองเนี่ยมันมีข้อดีทุกท่านครับมันมีข้อดีแต่ทุกท่านเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองหรือว่าทำความเข้าใจกับมันนะครับทุกท่านนะแล้วก็ถ้าอยากปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะส่งข้อความมาได้เรามาวางแผนเรื่องของเงินสดลดราคากันครับผมเนาะประกันมรดกโรคแรกจาก FWD นะครับผมเบี้ยเฉลี่ยนะคุณผู้ชายอายุ 40 ปีจ่าย 10,000 บาทนะผมมาประมาณ 10,000 บาทต่อปีนะถ้าอุบัติเหตุไปสวรรค์ก่อนนะมีเงิน 1 ล้านบาทให้ครอบครัวเลย